นะโมโพธิสัตโต โสตถิยะ ภควานะเมตตาจิต นะโมโพธิสัตโต โสตถิยะ ภควานะเมตตาจิต นะโมโพธิสัตโต โสตถิยะ ภควานะเมตตาจิต
แสงรุ่งอรุณแห่งการตรัสรู้ ฉันจะเน้นหมายถึงว่าการทำอนาปา ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในขณะนั้นพระองค์ เป็นเพียงแต่มหาบุรุษ ที่กำลังจะตรัสรู้ก็คือเกิดมาในชาตินี้ เกิดมาเพื่อที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้า แต่ ก็ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า จนกว่าจะต้องทำอนาปา ถึงจะได้เป็นพระพุทธเจ้า นะ เพราะฉะนั้นเมื่อวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก ก็เป็นวันที่มหาบุรุษได้ตัดสินใจ ที่จะ ยอมตายเสียสละ ถ้าหากว่าไม่สำเร็จในคืนนี้ ก็จะยอมเสียสละยอมตายเลยล่ะ ก็เลยนึกถึงอนาปาขึ้นมาอนัพยอนาปาเลยเป็นแสงรุ่นอรุณ แสงรุ่นอรุณเนี่ยเธอก็รู้อยู่แล้วว่า เขาเรียกว่าแสงฟ้าสางอ่ะ มันยังไม่ถึงอ่ะรุ่นอรุณนะมันยังไม่ถึงกับพระอาทิตย์ขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ แสงรุ่นอรุณก่อนแต่งการตรัสรู้ ก็คือแสงที่โผล่ขึ้นมาก่อนหกโมงเช้านั่นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้า อุบัติขึ้น ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นะสิบห้าค่ำเดือนหกคือวันวิสาขบูชา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะเอาหกโมงเช้าในวันนั้นนะหกโมงเช้าของวันนั้นคือวันที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น แต่แสงสว่างมันสว่างมาก่อนแล้ว นะในเดือนในเดือนหกนั่นแหละเป็นเดือนที่อากาศมันเริ่มร้อนเลยล่ะ เพราะฉะนั้นกลางวันจะยาวกว่ากลางคืน เมื่อกลางวันยาวกว่ากลางคืนเนี่ย ตีห้าห้าสิบตีห้าห้าสิบห้าก็ถือว่าสว่างแล้ว เพราะฉะนั้นแสงสว่างเนี่ยเป็นแสงสว่างรุ่นอรุณก่อนแห่งการตรัสรู้ นะแสงสว่างนี้เป็นแสงสว่างที่ เริ่มเปิดให้กับโลกทั้งโลกได้รับรู้แล้วว่า พระพุทธเจ้ากำลังจะอุบัติขึ้นแล้วเพื่อให้โลกสว่าง ในขณะนั้น มหาบุรุษกำลังทำอนาปาอยู่ นั้นอนาปาเลยเป็นแสงสว่างแห่งการรุ่งโรจน์แสงสว่างแห่งการตรัสรู้ของพระองค์